ให้คอเหรอ สละมงก่อน อ๋อขอบคุณครับโอ้โห เขารอมา2 ปีแล้ว หนูเป็นนักร้องได้ประมาณปีกว่าๆ <laughs> หยอกหยอกหยอก ครับ แหมปากหวานเหลือเกินคุณแม่เนี่ย ไอ้เธอคือดวงใจ เจ๊หัวฝากกุหลาบของแม่อ้อยไว้ด้วยนั่งนอนซบเวทีแล้ว ฮะ นอนน้ำลายไหลเลยอะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งกาเชิญ <coughs> แผ่นสะดุดแม่แผ่นสะดุด ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ อะไรนะแม่ อะไรนะ ใครกระโดดนะ แผ่นสะดุด เริ่มแม่ขอเพลง ไอ้อะไร แม่นึกดินึก พี่พอแล้ว อะไรนะมันร้องยังไงนะลืมไปแล้ว พอแล้วพอรู้เธอรออยู่ตรงนี้ ถูกใจใครเปล่าครับ จะเป็นคนดีนี่คนขอยังไม่กรี๊ดเลยนะจริง สมกับที่เธอรักฉันมากมาย ลงอีกได้ไหมคะน้องไรอันได้ครับงั้นคุณแม่เอากางเกงไปปะให้ดูแล้วกันนะถ้ามันไอเนี่ย จบแล้วมะลืมไปแล้ว ปล่อยหนูปล่อยแล้วเนี่ยหนูปล่อยแล้วเนี่ย มาเขาแน่ครับ ขอบคุณครับจ้ะ สนุกสนานกันต่อฮะเพลงต่อไปจัดมา